วันนี้ที่หน้าอาคารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์บรรจุถุงยังชีพพระราชทานเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยเร่งด่วน โดยที่ตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนายสุภกินแวงชินผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ชุดบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดนครนายกเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณน้ำในพื้นที่สูงขึ้นไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ส่วนที่บ้านดงชัยมันหมู่เจ็ดตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี สองร้อย ชุด จังหวัดปราจีนบุรีห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักและฝนตกสะสมส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน